สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะทุกท่าน พื้นที่กว้างๆนะคะ 92 ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีห้องน้ำในห้องนอนเลยนะคะทุกท่าน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว และโรงจอดรถค่ะ ราคาบ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่ 2,250,000 บาทค่ะทุกท่าน ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ บ้านอยู่ในโครงการ เมืองเหนือวิลล่า ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนค่ะ มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมอยู่เลยนะคะ พร้อมแอร์และเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้วัดดอยติ อยู่ใกล้ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำพูนเชียงใหม่ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้เมืองลำพูนเพียง 8 กิโลเมตรค่ะ 92 ตารางวานะคะทุกท่าน 2,250,000 บาท ท่านใดสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ สอบถามข้อมูลหรือนัดชมพื้นที่จริงนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจสามารถโทรหาผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ